สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูสวลีจุนศิรินะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอาการมัดย้อม แต่ก่อนที่จะไปมัดย้อมเนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสีต่างๆที่มีอยู่ในธรรมชาติ วิดีโอวันนี้นะคะก็จัดขึ้นมาเพื่อที่จะสอนนักเรียนในกลุ่มของการศึกษาพิเศษนะคะ อของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัด นครพนมนะคะ ก็มีเด็กหลายช่วงอายุที่มีความพร้อมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการมัดย้อม แต่วันนี้เราไปเรียนเรื่องสีที่มีอยู่ในธรรมชาติกันก่อนนะคะ ไปรู้จักสีต่างๆกันก่อน ค่ะ ตามมานะคะ สีนะคะ โดยทั่วๆไปเนี่ยเด็กๆจะพบว่าใบไม้ใบไม้นะคะ จะให้จะเห็นเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว เดี๋ยวจะขอถามเด็กๆอีกทีนะคะ สีที่เด็กๆเห็นเนี่ยคือสีอะไรคะ ตอบพร้อมๆกันค่ะ เก่งมากค่ะ ขออีกทีนึงนะคะ สีอะไรคะ อ่า ทุกคนเก่งมากเลย เดี๋ยวใบไม้ต้นนี้จะมีอยู่สองสีนะคะ มีอยู่สองสี เดี๋ยวดูซิ มีสีอะไรอีกนะคะ ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังเป็นสีอะไรคะ ตอบพร้อมๆกันค่ะ ใครตอบได้ ถูกต้องค่ะ สีแดง อีกครั้งสิคะ สีอะไรคะ สีแดงนะคะต้นนี้ที่ครูเลือกเนี่ย เพราะว่าเขามีอยู่สองสีนะคะ ข้างมีสีเขียวและมีสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ต้นอื่นๆอีกจะให้สีอะไรนะคะ อ้าวเด็กๆคะ อันนี้ล่ะคะ กล้วยไม้ช่อนี้ ให้สีอะไรคะ ตอบพร้อมๆกันนะคะ ให้สีอะไรคะ อีกทีสิคะ สีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ เพราะนั้นเราเราเราได้สองสีสามสีแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ ใบไม้สีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีเขียว อีกด้านหนึ่งสีอะไรคะ สีแดง แต่อันนี้ล่ะคะ สีอะไร กล้วยไม้ สี สีอะไรคะ ตอบพร้อมๆกัน ถูกต้องค่ะ สีเหลือง อีกสีหนึ่งนะคะ เด็กๆ ดอกไม้ดอกนี้ให้สีอะไรเอ่ย ใครตอบได้ตอบก่อนนะคะ เก่งมาก สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพู เห็นไหมคะ ธรรมชาติ รอบๆตัวเราเนี่ยมีแต่สิ่งสวยงามนะคะ พร้อมๆกันอีกทีสิคะ สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีอื่นๆใกล้ๆกันแถวๆเนี้ยนะคะ ป่ะเราไปดูกัน ดอกนี้ล่ะคะ สีอะไรเอ่ย สีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ อ้าวใครตอบได้ตอบก่อนเลยค่ะ เก่งมากนะคะ สีส้มนะคะ ดอกไม้สีส้ม ดอกชบานะคะ สีส้ม วันนี้เราได้หลายสี เดี๋ยวท้ายชั่วโมงเราจะไปทบทวนกันนะคะ เด็กๆ สีส้มนะคะ อันนี้เอาตอบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สีอะไร เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยครูจะ พาเด็กๆมาดูเปลือกไม้นะคะ เปลือกไม้ จริงๆ เปลือกไม้ก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย เออ แล้วทำไมตรงนี้ถึงเป็นแบบนี้ ครูได้ครูได้เอาสี จากเปลือกไม้เนี่ย เอาไปต้มแล้วไปย้อมได้สีน้ำตาล เหมือนที่เด็กๆเคยทำนะคะ อันนี้เราก็ใช้จากเปลือกไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เปลือกไม้ให้สีอะไรคะลืมแล้ว สีอะไรคะ เปลือกไม้ เก่งมากค่ะ สีน้ำตาลนะคะ เปลือกไม้ให้สีน้ำตาลค่ะ อีกทีสิคะ เปลือกไม้ให้สีอะไรคะ สีน้ำตาล อืม เก่งจริงๆเลย ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา สรุปเนื้อหากันนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องสีอะไรบ้างนะคะ ที่นักเรียนเห็นคือสีอะไรคะ ตอบพร้อมกันค่ะ ถูกต้องค่ะ สีเขียวค่ะ สีเขียวเก่งมาก สีต่อไปล่ะคะ เด็กๆ สีนี้คือสีอะไรคะ ตอบพร้อมกันค่ะ เก่งมากค่ะ สีอะไรนะคะ สีแดงค่ะ สีแดงนะคะ สีแดง ต่อไปนะคะ ทีนี้ กล้วยไม้ช่อนี้ สีอะไรคะ ตอบพร้อมกันค่ะ เก่งมากค่ะ สีเหลืองค่ะ สีเหลือง เก่งมาก สีต่อไปนะคะเด็กๆ สีสันสวยสะดุดตามาก จำได้ไหมคะ สีนี้คือสีอะไร พร้อมกันค่ะ สีชมพู เก่งมากค่ะ สีชมพูนะคะ ต่อไปนะคะ สีไม่แพ้กับสีเมื่อกี้นี้เลย สีอะไรเอ่ย พร้อมหรือยังที่จะตอบ ตอบพร้อมกันเลยค่ะ สีอะไร เก่งมากค่ะ สีส้มนะคะ สีนี้คือสีส้มค่ะ ต้นนี้นะคะคือต้นประดู่นะคะ เราเราใช้ส่วนของเปลือกนะคะ ส่วนของเปลือก เอานำมาย้อมผ้า นักเรียนสังเกตดูตอนนี้ที่ส่วนของต้นมันน่ะสีอะไรคะ ตอบพร้อมกันค่ะ สีอะไรคะ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลพวกเราย้อมกันแล้วอันนี้นะคะ เพราะนั้นวันนี้เราได้หลายๆสีนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องจากกันไปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปพบกันกับคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีนะคะทุกคน